สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์นวลวรรณนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์มาให้เคล็ดลับดีๆเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มต่อภาคสองแล้วกันนะคะ คราวก่อนอาจารย์เคยให้เคล็ดลับแล้วเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มว่าให้ระวังเรื่องรายได้ใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีรายรับเข้ามาเนี่ยอาจารย์ย้อนให้นะคะ เวลาที่คุณมีรายรับเข้ามานะคะต้องจดไว้ด้วยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ในปีภาษีนั้นนะคะมีรายรับถึงหนึ่งล้านแปดตรงนั้นคือคุณต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะตรงนี้ต้องระวังไว้เยอะๆเลยเพราะว่ามันจะมีปัญหาเวลาบางคนนะคะเขาไม่ทราบรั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 บอย่างเดียวพอถึงเวลาพอ ยอดภาษีมันถึงปุ๊บเนี่ยคุณต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วคุณไม่ได้ไปจดเข้าปุ๊บเนี่ย คุณเจอภาษีย้อนหลังเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะคะอ่าตอนนี้หลังจากที่คุณ เข้ามาสู่ภาษีระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะที่อาจารย์บอกว่าเวลาคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ เข้ามาแล้วปีนี้คุณเข้ามาไม่ใช่อยู่ปีหน้าที่คุณจะออกทันทีนะไม่ได้นะอย่างน้อยอะค่ะสามปีนะคะที่คุณต้องอยู่ในภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วสามปีนี้สมมติปีนี้คุณมีรายได้ถึงที่ล้านแปดซึ่งคุณต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหม แต่ปีถัดไปรอบภาษีถัดไปอะค่ะคุณมีรายได้ไม่ถึงล้านแปด แต่คุณก็ยังมีหน้าที่นะคะ ที่จะต้องยื่นแบบเปล่านะคะอันนี้คือหน้าที่ของคุณเลยนะคะ ถึงคุณภาษีคุณไม่ถึงก็เถอะแต่แล้วก็ถ้าสมมติว่าในเดือนนั้นๆนะคะถ้าคุณไม่ได้ยื่นคุณจะต้องจ่ายเงิน ต่อเดือนนะคะเดือนละห้าร้อยที่คุณลืมยื่นนะคะ อ่านี่คือค่าปรับนะคะซึ่งคุณต้องจ่าย ไม่ว่าคุณจะยอดภาษีคุณจะถึงหรือไม่ถึงก็ตามมันเป็นหน้าที่ไงคะอันเนี้ย ต้องระวังอะค่ะที่อาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยต้องดูรายได้ของคุณให้ดีนะ เดือนปีภาษีเนี้ยถ้าโอเคนะคะลองกลับไปดูคลิปที่อาจารย์บอกคลิปแรกเองก็ได้ค่ะย้อนหลังเอาดูนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องเสียภาษีให้ถูกต้องจำเป็นเลยนะคะเพราะภาษีที่คุณจ่ายเข้าหลวงเนี่ยมันก็คือสาธารณูปโภคอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องระวัดระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันและที่สำคัญนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะสรรพากรเราเองเนี่ย ก็จะต้องมีระบบซึ่งจะใช้ภายในหนึ่งพฤษภาคมนี้ค่ะทุกคนนะคะคุณต้องระวังเรื่องรายได้คุณมากเลยระบบที่เราจะเข้ามาใช้ก็คือระบบ เอ็น ไอ ดี นะคะ อาจารย์ให้เทคนิคไว้เลยละกันตอนนี้ค่ะพอระบบ เอ็น ไอ ดี เข้ามาเนี่ยเพื่อรองรับ เอ อี ซี นะคะ ฐานข้อมูลของคุณนะคะ มันจะลิงก์เข้ามาที่ระบบของกรมสรรพากรโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญนะคะเวลาคุณจดอ่า นิติบุคคลหรือว่าต่างๆที่คุณจะไปจดขอเลขเลขผู้เสียภาษีเนี่ยค่ะ คุณจะต้องเอาสถานประกอบการของคุณเป็นเมนนะคะมันไม่สามารถที่จะไปยื่นต่างท้องที่ได้สมมุติว่า คุณอยู่ที่เขตไหนคุณก็ต้องไปที่พื้นที่ตรงนั้นนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโอเคถ้ายังก่อนหนึ่งพฤษภาคุณสามารถไปยื่นต่างท้องที่ได้ใช่ไหมคะคือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะดูว่าภูมิลำเนาของคุณอยู่ที่ไหนก็ต้องเอาที่นั่นเป็นเมน บริษัทเหมือนกันค่ะสำนักงานใหญ่ของคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ต้องไปยื่นขอเลขภาษีกับ พื้นที่ตรงนั้นนะคะ อาจารย์บอกไว้ให้เลยเพราะว่าจะได้ไม่งั้นเมื่อก่อนเนี่ยมันไปต่างท้องที่ได้ไงแต่เดี๋ยวนี้พอเป็นระบบใหม่ปุ๊บเนี่ยหนึ่งพฤษภาคมที่เราเริ่มนำระบบนี้มาใช้นะคะไปให้ถูกท้องที่คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรดีๆเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมา บอกกล่าวเพิ่มแล้วกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้เป็นความรู้แล้วก็ระแวดระวังเรื่องภาษีของคุณเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ค่ะ มัน control ด้วยระบบไปหมดคุณไม่สามารถ ที่จะหลบเลี่ยงภาษีได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรภาษีคือสิ่งที่ ทำให้ชาติเจริญนะคะและอาจารย์ก็อยากให้คุณมีความรู้ภาษี ประดับเอาไว้เนี่ยมันช่วยคุณได้แน่นอนนะคะเพราะต่อไปนี้ค่ะฐานของกรมสรรพากรเองเนี่ยเราอะค่ะจะลิงก์กับ ของกรมการปกครองนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็น บุคคลธรรมดาเราจะลิงก์ข้อมูลกับของกรมการปกครองคุณเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนกับกรมพัฒน์เราก็จะลิงก์ข้อมูลจากตรงนั้นเข้ามาซึ่งทุกคนจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องภาษีนะคะหนึ่งพฤษภาคมนี้กรมสรรพากรเองก็จะใช้ตรงนี้แล้วนะคะโอเคค่ะถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถ inbox เข้ามาที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่ inbox เข้ามานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะรู้ทันภาษีกับอาจารย์นวลนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย